ทำไมอ่ะ
แถวตรง ฟังผมสั่งนะครับ พอใจนะครับจ่าป๊อก ขออนุญาตครับต่อไปให้ปฏิบัติท่าเคารพ แบบไม่ติดดาบนะครับแบบไม่ติดดาบ เน้นย้ำ สิ้นสุดคำสั่งระวังให้ ตบจับที่ด้าม กระบี่ รอสัญญาณไฟ แวบค่อยชักกระบี่นะครับ รอสัญญาณไฟแวบค่อยชักกระบี่ ให้ปฏิบัติเปิดจังหวะนะครับให้ปฏิบัติเปิดจังหวะไปเลยแค่ทบทวน แค่เป็นการทบทวนครับ ความผสม ตรงหน้า ระวัง เอากลับไปใหม่ครับ
ไม่พร้อม วางกระตุกนะครับวางกระตุกเลย
กองผสม ตรงหน้า ระวัง
นี่นับไปหนึ่งนับหนึ่งเหรอ
ครับรอสัญญาณไฟ
เอาแต่
เปิดสัญญาณไฟก็ชักกระบี่ออกมาเลยครับชัก เอามาดมมาบ่าเลย แวบ
2 3 4
ถือว่าเกลาครับเกลา ยังไม่พร้อมเพียงเลย
ทำให้ออก ขอข้างอ่อน
ให้ทบทวนตัวเองนิดนึงนะครับ ปรับข้อมือตัวเองนิดนึงเมื่อกี้ไม่พร้อมกันเลย ต่อไปจะสั่งวันทยาวุธนะครับ วันทยา วุธ
ไม่ใช่มาเร็วไม่เป็นตอนขึ้นมา แบบ แค่ มันจะต้องไปอันนี้มันต้องไปฝึกเพิ่มเติมต้องไปจบ มาเปิด
พี่น้อยไฟไปผมต้องหาตัวครับพี่
มือ
เอาแค่ไฟครับพี่ครับ ต่อไปท่าเรียบอาวุธนะครับ จำความรู้สึกแนวกระบี่ตรงนี้ไว้จำความรู้สึกชำเลืองดูปลายกระบี่ตัวเองก็ได้ครับ
กดกระบี่ไว้ข้างขา กดกระบี่ไว้ข้างขา
ชำเลืองดูปลายกระบี่ก็ได้ตอนนี้ ชำเลืองใช้หางตาชำเลืองดู เวลายืนนานๆก็ชำเลืองดูเรื่อยๆแล้วก็พลิกไม้มันอยู่ใน แนวสายตา ต่อไปจะสั่งเรียบอาวุธนะครับ ให้ปฏิบัติเปิดจังหวะ ความผสม เรียบ เอากลับไปใหม่ครับ ว่าสรุปกระบี่ไปใหม่
จังหวะให้ชัดเจนครับ
ยังไม่พร้อมกัน
จังหวะพีคให้ชัดเจน
จังยิ่งจังหวะสแนปนี่มัน ไม่ชัดเจนเลย
รวดไปนิด
ความผสม
ยิ่งขึ้นสูงยิ่งชัดเจน
เรียบ เอาดีครับ เก็บกระบี่เข้าฝักก็อย่างที่ฝึกกันเมื่อกี้นะครับ1 2 3นะครับ ฟังคำสั่ง เจ็บแขนนะครับโอเค รอฟังคำสั่งอาวุธนะครับ อาวุธ
1 2 1 2 3
รอสัญญาณไฟครับ อันนี้รอสัญญาณไม้ใช่ไหม
อันนี้ไมค์ครับ
รอสัญญาณไม้ ฟังเสียงเคาะไม้ครับ ป๊อกก็กลับมาอยู่ท่าเรียบอาวุธครับ
จับชีพครับจับชีพ
ป๊อก ตามสบายครับจังหวะนี้สวยนะครับชมหน่อยจังหวะลง1 2 3จากที่ ฝึกซ้อมกันเมื่อกี้ดูแล้วพร้อมเพรียงสวย ต่อไปท่า ติดดาบและท่าเคารพจากท่าติดดาบ ท่าติดดาบและท่าเคารพจากท่าติดดาบ พร้อมผสม ติดดาบ แรป
2 3 4
ตามตู้แขนอีกได้ไหม โอเค มันชัดเจนเนาะ ต่อไปจะเป็นท่าเคารพนะครับคำสั่งระวังไอ้ยกอก ตรงหน้า ระวัง ขออีกหนึ่งครั้งครับยกอกให้มันชัดเจนครับ ตรงหน้า ระวัง
ปกกระบี่สี่ข้างขาครับระวังคนดี
สวยครับ ปันธยา วุฒ
โก่งมันยังมาอยู่
ผมจะไม่เตือนเรื่องแนวกระบี่ให้ใช้ความรู้สึกที่บอกให้ชำเลืองเมื่อกี้นะครับ
ไปฝึกความรู้สึก
ชำเลืองไปกระบี่ตัวเอง
เพราะว่าผมก็ยังเป็นอยู่ต้องไปฝึกความรู้สึกเพิ่ม
ชำเลืองไปกระบี่ตัวเองแล้วก็ล็อกไว้เดี๋ยวผมจะเดินไปดูครับ
ขึ้นมาทีหลัง
ว่าความรู้สึกที่เราจดจำไว้ใช้ได้ไหมดีมากครับ ดีเลยเอาความรู้สึกนี้เลย ขออนุญาตทั้งหมดนะครับ พลิกกระบี่ออกจากตัวครับ หันไปกระบี่ออกจากตัว หันไปออกหันไปออกผู้หมวดแชมป์หันไปกระบี่ออกจากตัว ปั๊บเอาความรู้สึกตัวเองพลิกกลับมาให้มันได้แนว เอาความรู้สึกตัวเองเลยครับเอาความรู้สึก ที่ชำเลืองไฟกระบี่ตอนแรกว่า จะหลุดกระบี่ลง ที่ผมดูแนวให้ตอนแรกเอาความรู้สึกนั้นกลับมาใช้ ป๊อกเอาเข้ากลับมาอีกป๊อกเอาเข้ามาอีก ป๊อกเอาเข้าหาตัว
แต่ว่า
พอครับ แนวนี้ครับชำเลืองครับใช้หางตาชำเลืองเอาความรู้สึกชำเลืองดู ท่านี้อาจจะได้ปฏิบัติค้างนานนะครับ ได้ปฏิบัติค้างนาน ขออนุญาตพลิกออกจากตัวเล็กน้อยพลิกออกจากตัวครับไปกระบี่ออกมาหาผม ไปกระบี่ออกมาหาผมครับ เอาความรู้สึกตัวเองเรากลับไปใหม่สมมตินานๆไปก็ จะได้เช็คตัวเองครับจะได้เช็คตัวเองเรื่อยๆว่าแนวกระบี่เราได้ไหมถ้าหากเราสามารถเช็คตัวเองได้ มันจะจบเลยปัญหาเรื่องแนวกระบี่ปลายกระบี่จะจบเลย ใช้ความรู้สึกตัวเองก่อน โอเค เอาอย่างนี้ครับเอาแนวนี้นะครับจำความรู้สึกไว้ ต่อไปจะสั่งเรียบอาวุธนะครับอย่าลืมท่าเรียบอาวุธจากท่าติดดาบ จบที่ท่าบ่ากระบี่
ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บ
จบที่ท่าบ่ากระบี่ กองผสม เรียบ เอาสแนปสวยครับ แต่บากระบี่ยังไม่เนียน ยังมีกระบี่ล้ม อาวุธ ท่านี้เราต้องนับ1 2 3 4ยกอกไหมครับ ใช่ครับ เอาใหม่นะครับผมจะสั่งอาวุธให้นับ1 2 3ยกอกจังหวะ4พร้อมกับในแถว ครับ ผมจะสั่งคำว่าอาวุธพอนะครับ กองผสม เรียบ อาวุธ
1 2 3 4
สวยครับ พร้อมเพียงกันในแถวสวยต่อไปจะเป็นท่าปลดดาบ ต่อไปจะเป็นท่าปลดดาบ
แขนบนนิ่งไว้นะครับแขนบนนิ่งไว้
การปฏิบัติเหมือนกันกับท่าเรียบอาวุธ ฟังคำสั่งกองผสม ปลดดาบ
1
แขนบนนิ่งไว้
2
แขนบนนิ่งไว้
1 2 3
เอากลับมาใหม่ครับ เอากลับมาใหม่ครับเอากลับมาใหม่
ข้างบนเหรอ
ไม่ครับเอามาบากระบี่ไว้ครับเอามาบากระบี่ไว้ เน้นย้ำ อย่างที่เราแจ้งกันก่อนฝึกนะครับ การปฏิบัติคือ ปึ๊บหักแค่ข้อมือ ปฏิบัติได้เฉพาะ แขนซ้ายถ้าหากมันไม่เข้านะครับปฏิบัติได้แค่แขนซ้าย แขนท่อนบน มือน่ะ อยู่ยังไงให้อยู่งั้นเลย มันชัดเจน เพราะฉะนั้นอย่าขยับมือ เอาตามความรายการเขาเน้นย้ำมาก่อน ปฏิบัติเสร็จ1 2 3รอสัญญาณไฟ ขออนุญาตสั่งใหม่นะครับ กองผสม เรียบ เหลือก็มา โทษทีครับ ถ้าปลดดาบนะครับโทษทีขออนุญาตครับ ต่อไปจะสั่งปลดดาบครับ กองผสม ปลดดาบ
1 2 1 2 3
นิ่ง สวยครับล็อกลำตัวไว้แบบนี้ครับ แนวนี้เลย สวยเลยสง่ามาก จังหวะนี้ น่าจะเป็นเสียงแวบ
ไปแว็บ
แวบพร้อมกับในแถวปฏิบัติ ฟังสัญญาณไฟนะครับ แวบ ถ้าปลดดาบมียกอกไหม นี่
มีพร้อมในแถวครับ
พร้อมในแถว
ครับ
ในแถวยังไม่จบ
ครับ
อันนี้คือ ในแถวยังปฏิบัติต่อนะครับ มีไฟอีก
เพราะว่าตอนเราแว็บเราฟันมือมาในแถวจะ ถูดาบยกดาบ
ตอนที่เราฟันมือในแถวจะเก็บมันจะสวนทางกัน
เก็ บเลย
ใช่มันจะเก็บในแถวจะเก็บเราจบแล้ว
ปลดใช่ปลดใช่ใช่
ปลดใช่ ในแถวจะเก็บเพราะฉะนั้น เรา มีไหวพริบอยู่แล้วดูการปฏิบัติของในแถว ว่าต่อไปเรานึกขั้นตอนตามว่าในแถวเขาปฏิบัติยังไง ที่ยกอกด้วย
จะมีแว็บสุดท้ายครับแว็บพร้อมยกอก
แวบให้ยกอกอย่างเดียวเลย
ใช่ครับจะมีแว็บเฉพาะยกอกอย่างเดียวครับ
ก็คือไม่ได้ยกอกก็คือดูสัญญาณไฟเพื่อที่จะยกอกอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคง่ายเลย ตามนั้น ขอดูอีกหนึ่งครั้งครับขอดูอีกหนึ่งครั้ง เราปฏิบัติจบแค่ไหนก็แค่นั้น ที่เหลือ ให้ชำเลืองดูในแถวดูการปฏิบัติในแถว ถ้าปลดดาบ จบเสร็จ
ไปลอง
รอสัญญาณไฟสุดท้ายเพื่อที่จะยกอกแค่นั้น
ระวัง
ขอดูท่าติดดาบและปลดดาบอีกหนึ่งครั้งครับแค่ท่าติดดาบและปลดดาบ ความผสม
แข็งแรงแต่ว่า
ติดดาบ หนึ่ง รอสัญญาณไฟครับ แวบ
โอ้
ไม่
ต่อ ต่อเลยต่อ
ต่อก็ต่อแวบก็คือต่อเลยบากระบีเลย
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่
ติดดาบก็คือหนึ่งต่อไปก็คือทำให้จบเลยบากระบีเลย
ใช่ใช่
กองผสม ติดดาบ แวบ
สอง สาม สี่
ต่อไปถ้า
ตอนชกขึ้นมาแล้วอย่างที่น้อง
ต่อไปท่าปลดดาบนะครับต่อไปท่าปลดดาบ อย่าลืม นะครับล็อกมือขวาไว้นะครับล็อกมือขวาไว้พยายามถ้าหากเข้าไม่ได้ให้ขยับ ฝั่งกระบี่แทน จบจังหวะที่3รอสัญญาณไฟ ความผสม ปลดดาบ
1 2 1 2 3
สัญญาณไฟครับ แวบ เลยครับ แวบต่อไปเป็นแวบการปฏิบัติของปืนแวบต่อไปเป็นแวบการปฏิบัติของกำลังพลในแถว ต่อไปสัญญาณไฟต่อไปคือยกอกนะครับ แวบ ตามสบายครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย98ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ